ผมว่านะระเบิดตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมหลายคนก็อาจจะรู้จักนะผมแต่ระเบิดตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะครับผมแต่คลิปนี้นะผมก็จะมาเล่นมันนะครับผมแน่นอนว่าระเบิดนี้เนี่ยปาได้ถึง2ลูกกันเลยทีเดียวก็คือระเบิดตัวนี้นั่นเองนะครับผม เป็นไงแต่คลิปนี้นะผมจะมาทำให้มันปาได้ถึง4ลูกกันเลยทีเดียวนะครับผม อยากรู้ไหมครับว่ามันเป็นครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะไป เล่นระเบิดตัวนี้นะครับผมจะมาใช้งานเจ้าระเบิดตัวนี้ แน่นอนว่าผมว่าหลายคนเนี่ยนะต้องรู้จักมันนะซะส่วนใหญ่แต่ตอนที่เล่น อันนี้เรื่องจริงเลยนะตอนที่ผมเล่นค่ายซีทูอ่ะ ผมมักจะใช้ระเบิด ตัวนี้แหละแต่เป็นสีทองนะว่าอันนี้นี่ครับผมนี่ครับตัวนี้สีทองนะผมตอนค่ายซีทูเนี่ย รู้สึกว่ามันมาช่วงหลังๆใช่ไหม ค่าย AC2 แล้วก็ช่วงแบบเข้ามาอยู่ใน Garena ใหม่ๆเนี่ยนะครับผมคือผมเอาระเบิดตัวนี้นะมาใช้เล่นบ่อยมากนะครับผมคือแบบยังไง มันสวยดีนะมันก็สีทองแล้วก็ระเบิดเนี่ยก็ซื้อคู่กับไอเทมนี่ครับผมไอเทมเพิ่มจำนวนลูกระเบิดมันก็จะทำให้ปาได้ถึง4ลูกกันเลยทีเดียวคือมันเป็นแบบ ความทรงจำแบบช่วงแรกๆอ่ะความทรงจำแบบช่วงแรกๆที่แบบได้เล่นเกม PB ก็คือเนี่ยผมใช้ระเบิดตัวนี้บ่อยมากเลย <laughs> ใช้ยิ่งกว่าระเบิดไอ้นี่อีกนะ ใช้ยิ่งกว่าระเบิดไอ้ธรรมดานะครับผมแต่ถ้าเอามาเทียบกับ K400 เนี่ย K400 มันก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วนะผมเพราะ K400 เนี่ยมันโอเคกว่านะครับผม K400 มี power อยู่ที่ 90 นะครับผมส่วน K413 เนี่ยนะครับผมก็มี power อยู่ที่ 40 นะครับผมแต่ระเบิดตัวนี้เนี่ยคือผมมองว่ามันใช้ป่วนได้ดีมากนะแต่ก่อนคลิปนี้ผมจะเล่นลูกซองเหมือนเดิมแต่รอบนี้ต้องเล่นซองโคงขาวแล้วล่ะ <laughs> ต้องเล่นซองโคงขาวบ้างแล้วล่ะนะครับไม่ค่อยได้หยิบเอามาเล่นสักเท่าไหร่ นะครับโอเคไปเดี๋ยวเข้าไปป่วนกันเลยดีกว่าครับระเบิดตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ที่ผมเอามาใช้เล่นในสมัยก่อนนะมักจะเอาไว้ป่วนนะครับ มักเอาไว้ป่วนป่วนได้ดีนะป่วนได้ดีมากเลย แต่ถามว่ามันเอามาฆ่าได้ไหมก็ได้อยู่นะได้อยู่ ใช้ได้อยู่ดีครับปีเตอร์ what เฮ้ยรอบนี้กูเล่นตัวหนึ่งดาวเนี่ย what เตอร์เหรอ <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเนี่ยผมคือตานะครับเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเนี่ยมาแล้วมาแล้วไม่สนแล้ว เสียดายอ่ะ ทำไมอยู่ๆฝั่งน้ำเงินเราก็เก่งขึ้นเฉยเลยอ่ะ กำลังปาเลย เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่มายิงนะระเบิดเนี่ยที่ผมปาไปสามารถฆ่าได้เลย <laughs> จริงๆ แต่เดี๋ยวก่อนข้องใจอ่ะดีครับพีเตอร์คืออะไรอ่ะ เตอร์เล่นตัวรอยแผลนะแต่เตอร์ก็ไม่ได้เล่นแล้วอ่ะรอยแผลอ่ะตอนนี้ก็มีแต่ผมคนเดียว โอ้โกรธมากไม่ตอบโคตรงอน โคตรงอน งอนมาก เดี๋ยวดูที่มันจะ เฮ้ย มาละ โอ้โห ใช้ป่วนได้นะครับ <laughs> ก็ชอบเลย
Helmet protection.
เอาแมทคิวเฉย โอ้โห นึกว่าหมดแล้ว ยังมีหลายก๊อก เฮ้ย มันเป็นสูตรนะเว้ย รู้ป่ะ สามารถปาได้ถึงสี่ลูกในรอบเดียวเลยอ่ะ เดี๋ยวเช็คก่อนมันจะมีไหมนะ <laughs> อยากชอบเลย แม่งปาทีแบบสี่ลูกอ่ะ คือแบบแต่ละลูกอ่ะปาโดนทีนึงอ่ะมันไม่ค่อยเจ็บหรอกแต่ มันเอาไว้ใช้แบบ อย่างสมมุติเราอยู่ฝั่งแดงเงี้ยจะบุกเอบนมันก็ใช้ได้อยู่นะครับ
Double kill.
มาดิ มาดิ ธนูไม่ เอ้ย ลูกซองไม่เล่นแล้วอ่ะเอาเดี๋ยว อย่าเพิ่งดันมานะเว้ย เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว สุดยอดเพื่อน ดีดีดี โอ้ยธนู ได้ยินเสียงแต่ก็หาตัวอยู่ไง เฮ้ย โอ้โห ได้เลย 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 โคตรปวดเป็นไงแล้ว ได้เลยเอ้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 ย เป็นไงล่ะโคตรปวด โคตรปวดนะระเบิดเนี่ย บอกเลยไอ้บีปะเนี่ย
Triple kill.
ยิงไม่โดนเลยสองนัดแรก what เล่นแต่ธนูอะ <laughs> แม่งเล่นแต่ธนู ไม่ได้ฝีมือลูกซองจะมา drop ลงแบบนี้ไม่ได้ นัดเดียว นัดเดียวเราไปนอนเลยจ้า ว่าไงครับพี่อ้วน เจ็บหน้า เจ็บนะหน้า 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 แต่ถ้าผมไปหาพี่อ้วนเนี่ย พี่อ้วนแยกคู่อยู่เนี่ย ผมก็ตายได้เหมือนกันนะหน้า <laughs> ไหนวะ เรียบร้อยยิงไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย
Helmet protection.
ยิงไม่โดนบ่อยเลย ตอนเนี้ย แต่คือระเบิดเนี่ย
Mission success.
ผมชอบนะแม่งคิดถึงสมัยก่อนจริงๆเลยวะตอนเนี้ย ต้องให้เล่นต้องให้เล่น แต่มันใช้ได้จริงอะ ใช้ได้ในแบบที่แบบยังไงแบบที่มันแบบ ที่แคบๆอะไรเงี้ยใช้ได้นะครับ อุ๊ย เดี๋ยวให้มัน เอาดิเอาดิ โอ้โหโดนนั่นอะโดนไปแค่ลูกเดียวเอง
Double kill.
ไอตัวเล่นพวกบอมมันหมดยังวะ สวยเพื่อนทำดีเยี่ยม แต่ตอนปาก็เสี่ยงนิดนึงอ่ะมันไม่เหมือนระเบิด K400 K400 มันปาทีเดียวแล้วมันก็ ปาไปปุ๊บทีเดียวจบแต่นี่มันปาแบบ
Blue team win.
ทีละสองไงมันปาออกไปทีละสองไงอีกลูกนึงมันก็ปามาทำให้แบบ เรามีช่องโหว่ตอนปาเรามีช่องโหว่มันทำให้แบบศัตรูสามารถสวนเราได้ทันทีเลยอ่ะนั่นแหละ <laughs> นี่แหละข้อเสียของระเบิดตัวนี้นะครับไม่ใช่แบบข้อเสียตรงที่แบบความแรงหรือ damage มันน้อยนะแต่ข้อเสียมันตรงนี้นี่เองนะ พีเตอร์อะไร ใครคือพีเตอร์ฮะใครคือพีเตอร์ใครคือพีเตอร์ หัวร้อนแล้วหัวร้อน กูตา อ้าวเหรอตาเหรอ What the fuck What เกิดอะไรขึ้นกันนายวะมาดูกันสิว่าระเบิดนี้จะสามารถใช้งานอะไรได้บ้างเอ้ย อย่านะเว้ยอย่าลงอย่าขึ้นมานะเว้ย <laughs> ปาแหลกเลยกูระเบิด เอา มาได้ไงวะ โอ้ในเอเรียบร้อย
Bomb has been planted. Triple kill.
อ๋อเหลือตัวเดียวครับทำไมไม่กู้กันครับเพื่อนๆครับ แต่ครับผมกู้ครับผมแล้วทำไมไม่กู้
Headshot.
เราก็ดูให้นายอยู่ กู้ไปกู้ไปเพื่อนกู้ไปเยี่ยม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  เอาป่ะเอาสองป่ะ
Bomb defused.
ไปทิ้งอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็หาว่าขอแลกปืนละกูไม่น่าเลย
Missions.
นั่นไงว่าแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรปืนนายนายเล่นไปเถอะเราไม่แย่งนายหรอก โอ้โห บาเลตยิงทีเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ย มาเหรอ เดี๋ยวก่อนปาไปแค่2ลูกก่อน เผื่อไว้บ้างครับเผื่อไว้ มันก็ใช้ได้อยู่แหละ
Double kill.
โอ้โหเมื่อกี้ยิงเต็มตีนอ่ะ
Triple kill.
โอ้ยโอ้ สับไม่ออกตื่นเต้นมาหน่อยอยู่หน้าเอเพื่อน โทษเทโทษแท เจ็บแน่นอน
Bomb has been planted.
เฮ้ยเดี๋ยว ระวังลูกซองมาจ้วงกูว่าแล้วกัน โอ้ยสไนโห ฝั่งเขานี่ นะสุดยอดจริงๆอ่ะ ไม่ธรรมดาเฮ้ยรอดูก่อนนะว่ายังไง สถานการณ์ฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบ ไม่รีบดันซะด้วย โอ้โห รีบก็บ้าแล้วดูเวลาดิใครเป็นหัวห้องวะเนี่ยฝั่งแดงซะด้วย แม่งตั้งได้เปรียบจัดๆ ว่าต้องมา เป็นไงแล้วเป็นไงแล้วหลบตรงนู้นได้แล้วหลบตรงนี้ได้หรือเปล่า บอกแล้วว่าระเบิดผมยังป่วนอ่ะ <laughs> ยังป่วนอ่ะแล้วอยู่ด้วยกันหมดเลย ระวัง โอ้ยต้องยิงประหยัดหน่อยไหม นายไม่ควรออกไปเพื่อน โอ้โห หูย หูยดูซอมบี้ดิครับหูยโดนหัวเลยอ่ะเอ้ย อุ้ยทำไมโหดกับผมจังเลยอะครับเพื่อนๆโอ้เพื่อนๆดูหน่อยดิ ทำไมโหดกับผมจังเลยอะ โอ้โหมาแล้วเดี๋ยวอย่าบัง โอ้โห สวยทำดี เรียบร้อยล่วงอีกกูโอ้ยบุกรัวเลยข้างบน เอาดิเอาระเบิดไปแจก มัวแต่ปาระเบิดอะตอนนี้ไม่ได้ โอ้โหไม่รอดว่ะ เลือดเหลือ17
Red team win.
โอ้โหไม่รอดอะลองมาใช้ในเดนแมทกันบ้างดีกว่านะครับมาหลังจากที่เราใช้วางระเบิด ดาบวางระเบิดไปเยอะแล้ว โอ้โหโคตรป่วน โอ้โห ทำไมเขาคมมันจังวะ ปืน RPD นี่เอ้ย ปืนกลหนัก RPD นี่ว่า ฟ้าปะ <laughs> ได้ยินเสียงโดนซึบซึบซึบ คือยังไงอะไม่สามารถเอามาฆ่าได้แต่สามารถที่จะเอามาแบบไง ลดเลือดศัตรูได้อะป่วนได้อะ ก็ดีอะก็ดีอะ แล้วก็มายิงที่หลังก็โอเคนะ โอ้โหหลับ ปาระเบิดเข้าไปอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแมทคิวเอ้าแมทคิวเฉย <laughs> โอ้โหระเบิดนี้ยังป่วน <laughs> หรือเจ็บอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้อะ แต่ถ้าตายเพราะระเบิดผมนี่โห เชื่อเลยว่ามันปวดจริง สวยเพื่อน
Protection.
โอ้โหหลังเข้า โดนตุ๋ยโดนอะไรประจำเลยตรงนี้เฮ้ย หน้าเบิ้ลต่อ ถ้าเบิ้ลต่อนี่ได้เลยดูดิเนี่ย
Blue team win.
<laughs> โอ้มันไม่เหมือนสมัยก่อนมันจะไม่มีไอเขาเรียกว่าอะไรวะไอ normal kill cam อะใช่ปะ เนี่ยมันจะไม่มีไง มันจะไม่มีแบบว่าแบบยิงปิดท้ายแล้วจะมีแบบให้ดูย้อนหลังสักนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ยิงทะลุไปเลยนะโอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะเราจะชอบกันนะหวังว่าดูแล้วจะสนุกสนานคือเอาจริงๆในคลิปนี้เนี่ยโหตั้งใจจะมาเน้นระเบิดแบบเน้นค่ายท่านผู้ชมดูแบบเน้นแบบว่า ทำให้รู้เลยว่า ระเบิดเนี่ยมันป่วนขนาดไหนนะมันป่วนนะครับมันก็แล้วแต่คนเล่นซะมากกว่านะระเบิดตัวนี้นะครับผมคือเล่นดีก็ดีไปเลยแต่ถ้าเล่นแบบไม่ค่อยดีมันก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่ามันมีข้อเสียอยู่ของมันนะครับอย่างที่ผมบอกไป นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมฝากกดติดตามช่องเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมบ๊ายบาย